สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับนิทานท้องถิ่นน่ารู้นะคะ ครูแก้วจะนำเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติและที่มาของนิทานท้องถิ่นหรือนิทานพื้นบ้านนะคะ ประโยชน์ของนิทานพื้นบ้าน การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ความกล้าแสดงออก และการประดิษฐ์สื่อประกอบนิทานนะคะ ค่ะ นิทานพื้นบ้านหรือว่านิทานท้องถิ่นนะคะ สัปดาห์นี้ครูแก้วอยากให้เด็กๆ มาฟังนิทานบ้านเรากันนะคะ ลองมาฟังกันเลยนะคะ ว่าเรื่องอะไร ฟังกันเลยค่ะ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ครูแก้วจะนำเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านนะคะ ครูแก้วจะเอานิทานพื้นบ้านตั้งแต่โบร่ำโบราณนะคะ เอามาเล่าให้เด็กๆ ฟังเรื่องมุดสังกับไก่ค่ะ แต่ก่อนจะฟังรายละเอียดของนิทานนะคะ มาฟังประวัติของนิทานกันสักนิดนึงนะคะ ค่ะ ค่ะ ประวัติของนิทานเรื่องมุดสังกับไก่นะคะ ก็จะแหลงให้ฟังถึงความหลังสักนิดนึงนะคะ บ้านพ่อบ้านแม่สมัยก่อนนะคะ ของครูแก้วเนี่ยแหละค่ะ สร้างบ้านอยู่ในสวนยางพารา ที่บ้านก็เลี้ยงไก่พื้นบ้าน ทุกคืนแม่ไก่ก็จะพาลูกไก่เข้าไปนอนในเล้านะคะ พอตกดึก มุดสังก็จะเข้ามาขบไก่หรือว่าย่องมาจากป่านะคะ ช่วงกลางคืนมาขบไก่หรือว่ามากัดไก่เอาไปกิน ไก่ที่ถูกกัดหรือว่าถูกขบมันก็จะร้องปอก ปอก ปอกนะคะ ทำให้พ่อแม่ต้องลุกขึ้นมาหยิกหรือว่ามาไล่มุดสังเพื่อให้มันตกใจ แล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไปนะคะ พอตอนหลังนะคะ พ่อของคุณครูนี่แหละ เอาปี๊บนะคะ เอาปี๊บมาผูกกับเชือกแล้วโยงไว้กับเล้าไก่ พอตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็โยงเชือกมาที่ในห้องนอนนะคะ พอตกดึกๆ มุดสังก็มาลักกินไก่ พอได้ยินเสียงไก่ร้องปอก ปอก ปอก พ่อก็จะกระตุกเชือก หรือว่าดึงเชือกไอ้แน่นไอ้หนัดนะคะ ปี๊บดังโพลง โพลง โพลงนะคะ มุดสังตกใจก็วิ่งหนีเข้าป่าไป หลังจากนั้นมุดสังก็ไม่มาลักไก่กินอีกเลยค่ะ ค่ะ ก็มาฟังประวัติของคนแรกที่เล่านิทานเรื่องมุดสังกับไก่นะคะ ก็คุณแม่คล้อย บุญเพ็ง ปัจจุบันนี้นะคะ ท่านก็อายุ 86 ปีแล้ว อยู่บ้านควนยวน ตำบลโคกม่วง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุงนะคะ คุณแม่คล้อยเนี่ยจะเล่านิทานให้ลูกๆ ฟังก่อนนอน เกือบทุกคืนนะคะ เพื่อให้ลูกๆ ทุกคนได้นอนหลับตั้งแต่หัวค่ำ ถ้าลูกคนไหนไม่หลับ แม่ก็จะหลอกว่าถ้าไม่หลับค่อยแลตะ ว่ามุดสังนั้นมันมาขบหรือมากิน เหมือนมันมาขบไก่หรือมากินไก่ ลูกๆ ทุกคนก็กลัวค่ะ กลัว ก็จะเข้านอนแล้วก็หลับกันหมดค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาฟังนิทานกันนะคะ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีกระท่อมของแม่ไก่ และลูกไก่อาศัยอยู่ เช้าวันหนึ่ง แม่ไก่ชวนลูกไก่ไปหาไม้ฟืนที่ในป่า แม่ไก่เดินไปหาไม้ฟืนไกลออกไป และหันกลับมาสั่งลูกไก่ให้หาไม้ฟืนอยู่แค่ๆ อย่าออกไปไกลนะ มันอันตราย ลูกไก่กะเชื่อฟังแม่ แล้วอยู่ๆ ก็มีมุดสังตัวหนึ่งย่องออกมาจากป่ารก แล้วเข้ามาแหลงกับลูกไก่เบาๆ ว่า ลูกไก่เออ ลูกไก่ ต่อค่ำแม่อีพาไปนอนที่ไหน ลูกไก่ก็บอกว่านอนในเครือขี้พร้า มุดสังก็เลยสั่งลูกไก่ว่า อย่าบอกแม่ไก่นะ ว่ามุดสังมาหา แล้วมุดสังก็วิ่งหายเข้าป่าไป ทันใดนั้นแม่ไก่ก็เดินกลับมาหาลูกไก่ และก็ชวนลูกกลับบ้าน ขณะที่เดินกลับบ้าน ลูกไก่ก็เลยบอกแม่ไก่ว่า แม่เออแม่ แรกเดียวมุดสังมาหานุ้ย แล้วถามนุ้ยว่า ต่อค่ำนอนที่ไหน นุ้ยก็บอกมุดสังไปว่า แม่พาไปนอนในเครือขี้พร้า มุดสังว่า อย่าบอกแม่นะ ต่อค่ำเราไปหาสู ค่ำแล้วแม่ไก่ก็เลยชวนลูกไก่เข้านอน มุดสังก็ย่องเข้าบ้านลูกไก่ แล้วไปหาลูกไก่ในเครือขี้พร้า แต่หาเท่าใดก็ไม่พบ มุดสังก็เลยกลับเข้าป่าไปด้วยความผิดหวัง เช้าวันใหม่ แม่ไก่ก็ปลุกลูกไก่ ลูกไก่เออ ตื่น ตื่น ลูกไก่ ตื่น เช้าแล้วไปล้างหน้าล้างตาไป ต่อเดี๋ยวแม่อีพาไปหาไม้ฟืนหลาว ว่าแล้วแม่ไก่ก็ชวนลูกไก่เข้าป่าไปหาไม้ฟืน แม่ไก่เดินไปหาไกลไกลออกไป แล้วสั่งลูกไก่ว่า หาอยู่แถวนี้นะ อย่าไปไกลๆ มันอันตราย แล้วแม่ไก่ก็เดินหายไป อยู่ๆ มุดสังก็ย่องเบาๆ เข้ามาหาลูกไก่ แล้วถามลูกไก่ขึ้นว่า ลูกไก่ แรกคืนนอนที่ไหน เราไปหาไม่พบ ลูกไก่ตอบว่า แรกคืนแม่ไก่พาไปนอนในซองตู ต่อค่ำนอนที่นั่นหลาวนะ เราอีไปหา แล้วอย่าบอกแม่ไก่นะว่าเรามาหา มุดสังก็วิ่งหายเข้าป่าไป แล้วแม่ไก่ก็เดินถือไม้ฟืนหลบมาหาลูกไก่ แล้วก็ชวนลูกหลบบ้าน ขณะที่กำลังเดินหลบบ้าน ลูกไก่บอกแม่ไก่ว่า แม่เออแม่ แรกเดียวมุดสังมาหานุ้ยหลาว ถามนุ้ยว่าแรกคืนนอนที่ไหน ไปหาไม่พบ นุ้ยก็บอกว่าแม่พาไปนอนในซองตู มุดสังว่าต่อค่ำนอนที่นั้นแล้วนะ เราอีไปหาสู ลูกไก่อย่าบอกแม่นะว่าเรามาหา ค่ำคืนอันมืดตึ๊ดตื๋อ แม่ไก่ชวนลูกไก่กินข้าวแล้วพาลูกเข้านอน พอตกดึก มุดสังก็ย่องเข้าบ้านเพื่อไปหาลูกไก่ เข้าไปหาในซองตู หาแล้วหาเล่าก็ไม่พบ มุดสังก็เลยวิ่งหายเข้าไปในป่าด้วยความผิดหวัง เช้าของอีกวัน แม่ไก่ปลุกลูกไก่ ลูกไก่เออ ลูกไก่ ตื่น ตื่น เช้าแล้ว ไปล้างหน้าล้างตาแล้วแม่ แล้วกินข้าวให้อิ่ม เตรียมตัวไปหาไม้ฟืนกับแม่แล้ว แม่ไก่ก็พาลูกไก่ไปหาไม้ฟืนที่ในป่าเหมือนทุกวัน แม่ไก่เดินไปหาไม้ฟืนไกลไกลออกไปแล้ว สั่งลูกไก่ว่า อย่าเดินไปไกลๆ นะ มันอันตราย แม่ก็เดินหายไป อยู่ๆ มุดสังก็เดินย่องเข้ามาหาลูกไก่ แล้วถามลูกไก่ขึ้นว่า แรกคืนนอนที่ไหน เราไปหาไม่พบ ลูกไก่ก็บอกว่า แม่พาไปนอนในเครือขี้พร้า ต่อค่ำนอนที่นั้นแล้วนะ เราอีไปหาสู แล้วอย่าบอกแม่นะว่าเรามาหา มุดสังก็วิ่งหนีหายเข้าป่าไป แม่ไก่ก็เดินมาหาลูกไก่พอดี ลูกไก่เออ หลบบ้านลูก ขณะที่กำลังเดินหลบบ้าน ลูกไก่ก็บอกแม่ว่า แรกเดียวมุดสังมาหานุ้ย แล้วถามนุ้ยว่าแรกคืนนอนที่ไหน เราไปหาไม่พบ นุ้ยบอกว่าแม่พาไปนอนในเครือขี้พร้า ต่อค่ำนอนนั้นแล้วนะ เราอีไปหาสู ค่ำคืนอันเงียบสงบดึกแล้ว มุดสังย่องเบาเข้ามาหาลูกไก่ หาในเครือขี้พร้าไม่พบ ขึ้นไปหาในซองตูก็ไม่พบ มุดสังเปิดประตูครัวเข้าไปหาที่แม่ไฟ แล้วเปิดไปแลในตุ่มน้ำก็ไม่พบ เลยเดินมาเปิดแลในเพลงสาน ลูกไก่แหลงกับแม่เบาๆ ว่า แม่ นุ้ยเจ็บพุงตด แม่ไก่ว่าเบาๆ นะ เดี๋ยวมุดสังอีได้ยิน และแล้วแม่ไก่ก็เจ็บพุงตดขึ้นมา แม่ไก่เบ่งตดดังสนั่นหวั่นไหว เพลงสานแตกกระจาย มุดสังตกใจวิ่งลงจากบ้านแม่ไก่ แล้วตะโกนขึ้นว่า ถูกยิงแล้ว ถูกยิงแล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นมา มุดสังไม่มารบกวนแม่ไก่และลูกไก่อีกเลย นิทานเรื่องมุดสังกับไก่ก็จบลงนะคะ การคิดร้ายกับคนอื่น อย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้ทันนะคะ เพราะเขารู้ทัน ก็เลยต้องวิ่งหนีเหมือนมุดสังค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆ ได้ฟังนิทานจบลงไปแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงใบงาน ครูแก้วจะให้เด็กๆ ได้มาทำใบงานกันนะคะ ใบงานแรกก็มีภาพแม่ไก่กับลูกไก่ ก็เหมือนนิทานเล็กเดียวนะคะ ก็ให้เด็กๆ ระบายสีภาพนะคะ ใบงานที่สองก็เป็นนกนะคะ เป็นนกกาเหว่า ก็จะมีนิทานสมัยก่อนเรื่องแม่นกกาเหว่านะคะ ก็ครูแก้วอยากให้เด็กๆ ระบายสีภาพให้สวยงามเหมือนกันนะคะ ใบงานต่อมาค่ะ เด็กๆ จะเห็นว่ามีภาพนก แต่ว่านกตัวนี้นั้นมันไม่สมบูรณ์ มันยังไม่มีตา มันยังไม่มีขา และมันก็ยังไม่มีปีก ครูแก้วให้เด็กๆ มาต่อเติมภาพนกให้สมบูรณ์นะคะ และก็ใบงานต่อมานะคะ เด็กๆ จะเห็นภาพว่ามีกระต่ายกำลังวิ่งตกใจอะไรอยู่ ครูแก้วอยากให้เด็กๆ และก็ผู้ปกครองนะคะ บอกสอนลูกว่านิทานเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องอะไร ครูแก้วก็เขียนมาให้สองเรื่องนะคะ ถ้าเมื่อเด็กๆ แลภาพแล้วว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้ ก็ให้กากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ครูแก้วให้มาเป็นสองเรื่องนะคะ กระต่ายตื่นตูม หรือว่ากระต่ายกับเต่า ถ้าเด็กๆ คิดว่าเป็นนิทานเรื่องไร ก็ให้กากบาทหน้าช่องที่ชื่อนิทานลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะ แล้วก็ใบงานต่อมาค่ะ เป็นการเขียนตามรอยประนะคะ เป็นการเขียนตามรอยประตัว N นะคะ ตัว N แล้วก็มีรอยประ ครูแก้วอยากให้เด็กๆ ฝึกนะคะ ฝึกการเขียนตามรอยประ แล้วเขียนให้สวย เส้นก็ต้องตรงแล้วนะคะ เส้นให้ตรง ฝากผู้ปกครอง หรือว่าพี่ๆ นะคะ ช่วยสอนน้อง ช่วยสอนลูกด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อเรียนรู้ใบงานและก็สาระการเรียนรู้ต่างๆ เสร็จแล้วนะคะ ทุกครั้งครูแก้วจะฝากเด็กๆ ในเรื่องการป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หรือว่าโควิด-19 นะคะ ก็อย่าลืมสวมแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ก่อนออกจากบ้าน การที่เดินไปกลุ่มที่มีชุมชนหนาแน่น หรือว่าบุคคลเดินกันอยู่มากมาย ก็อย่าลืมนะคะ สวมแมสทุกครั้ง และเราหยิบจับสิ่งของไรแล้ว เราก็ต้องล้างนะคะ กดเจลล้างมือลงในมือแล้วก็ถูๆ นะคะ ล้างมือ ถูให้สะอาดนะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคที่มันลอยอยู่ในอากาศอาจจะมาติดเราได้นะคะ ครูแก้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆ ทุกคนคงจะเรียนรู้ และก็ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องในเรื่องการป้องกันโรคโควิด-19 นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ ค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ